สวัสดีพี่น้องปกไปสุขุสุคน มาพบพ้อกันกับบ่าวอ้อม ตอน จะโมงเลยฮะพี่น้อง มาตำบักหุ่ง กับ หยังก็ ก้อยปลา ก้อยปลาดุก สุกแล้วครับ แบบ กับ หอยขม สุดที่รัก มาพี่น้อง ใส่ มาเล่นบ้าน แต่วันหยุดบ่ได้ มาโลด มันอยู่ไกลเนาะ ลาบปลาดุกครับ ลาบหรือก้อยมัน น่าจะเป็นก้อยแล้วครับ กระเทียม จูบบ่ได้ หอยมันอย่างหน่วยหน่อยครับ โฟกัสบ่ น่าจะเป็นหอยสา แม่เฒ่าไปงมมาจาก บ่แม่นหอยขัว เขาไงมันสิเต็มกว่านี้ครับ คันหอยเขาไง อันนี้หอยหนองไง แซ่บอยู่พี่น้อง ตำปลาเพิ่นก็แซ่บ เลยตำเองครับ ขี่รถผ่านบ้านเพิ่น ก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บอีหลี